นี่เรื่องของอุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ ทุกวินาทีมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้น อย่าประมาทนะครับในเรื่องของการขับรถขับรานี่เผลอนิดเดียวแป๊บเดียว การใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆนี่ก็ดีนะครับ จะโยกซ้ายโยกขวานี่ กรุณาดูด้วย ประมาทนี่ไม่ได้นะครับเสี้ยววินาทีครับไปดูเรื่องนี้ครับ พันตำรวจตรีจักริดสมบัติสิรินะครับสารวัตรสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก10ล้อเบรกแตกพุ่งชนรถยนต์กระบะ4ประตู ที่กลางสี่แยกไฟแดงต่อ ซับสมอทอดนะครับอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถ2รายแล้วก็มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายด้วย แล้วมีรถมีอะไรติดกันเต็มถนนนะครับจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นก็รถไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานและกลุ่มจิตอาสาบึงสามพันร่วมใจ โดยที่เกิดเหตุอยู่บนเส้นทางหลวงหมายเลขที่21ถนนสายสระบุรีลมสักฝั่งขาล่องบริเวณกลางสี่แยกไฟแดงตลาดซับสมอทอด พบรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ4ประตูสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้4799ลพบุรี ชนติดอยู่กับเสาไฟสัญญาณไฟเขียวไฟแดงเนี่ยตัวรถก็เหินไปอยู่บนเกาะกลางบนถนนหันหน้าขึ้นเข้าไปทางกรุงเทพสภาพด้านหน้ารถพังยับเยินก็มีผู้ติดอยู่ในรถเก๋งหน้ารถ2รายนะครับนี่ก็ช่วยกันออกมานะครับช่วยกันออกมาได้นะครับ ก็ส่งโรงพยาบาลบึงสามพันนะครับต่อมาก็ทราบชื่อคือนาย อะไรนะครับนายธนัททรัพย์นกต่ออายุ44ปีเป็นคนขับรถได้รับบาดเจ็บส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยคนคือนางสาวดาวนะครับติยะกิติอายุ40ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันนะครับก็นำส่งโรงพยาบาลนะอันนี้คือคนขับนะครับนำออกไปได้แล้วช่วยกัน โดยกู้ภัย ก็ได้เร่งให้การช่วยเหลือนะครับ ห่างออกไป100 เมตรนี่เขาบอกว่าพบรถบรรทุก10ล้อนะยี่ห้อ อีซูซุสีเทาหมายเลขทะเบียน80-80นะครับ91 9142นครปฐมนครปฐมครับซึ่งบรรทุกข้าวสาร บรรทุกมาเต็มคันรถบรรทุกข้าวสารนี่ก็หนักพอดูแล้วนะเนาะสภาพหน้ารถเนี่ยครับรถคันที่เห็นนี่ครับเป็นรถบรรทุก เป็นรถบรรทุกดูรถก็เก่าแล้วเนาะ <laughs> เก่าแล้วครับจากการสอบสวนนะครับนายวีระ สองศรีอายุ45ปีอยู่บ้านเลขที่122หมู่1ตำบลสแก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็เป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้ครับ คนขับรถ10ล้อคันนี้ก็กล่าวก่อนเกิดเหตุ ตั้งแต่ตี 4วันนี้แล้วก็ตนแล้วก็นางสาวสุธิดา รวมรำนะครับรวมรำอายุ35ปีภรรยานะครับก็ได้ขับรถออกมา คือบรรทุกข้าวสารมาด้วยนะครับบรรทุกข้าวสารมะลิเนี่ยบรรจุถุง ที่ห่อข้าวสารอย่างดีจำนวน500ถุงนะเพื่อนำไปส่งให้จังหวัดลพบุรีนะครับนี่คือคนขับครับบอกว่าก็จะเอาไปมอบเอาไปเรื่องเกี่ยวกับมอบให้กับผู้ประสบภัยโควิดนี่นะครับ มาถึงที่เกิดเหตุเขาก็บอกว่าก็มัน รถไม่รู้เป็นยังไงนะเบรกมันน่าจะแตกก่อนนะครับเบรกมันห้ามล้อไม่อยู่นะพุ่งชน รถปิกอัพก็ชนเข้าไปยัง ไฟแดงเสาไฟแดงก็ทำให้เกิดได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ออกมาก็
รถคู่กรณีนี้ออกมาจากไหน
ออกมาจากฝั่งนู้นครับออกมาจากซอย ออกมาจากซอย
แล้วเขามอบให้หรือเขา
เอาไปแจกครับผู้ว่าจะไปแจกครับ
ผู้ว่าจะไปแจก
ครับผม ก็กำลังเอารถหกล้อมาทอยแล้วครับ
เอารถจากจังหวัด
ครับจากจังหวัดมาทอยแล้วแจ้งไปแล้วกำลังออกมาแล้วครับ
และข้าวนี่เราซื้อจากร้านไหน
เอามาจากบางปะกงครับผม
ไปขนมาจากบางปะกง
ครับผมบางปะกง
อ๋อที่บ้านที่ร้านก็เป็นร้านขายข้าวสารเหรอ
ไม่
เป็นโรงงาน
เป็นโรงงานครับไปลงจากลพบุรีมาแล้วครึ่งรถเกือบหมดรถแล้ว เอามาลงสองที่
แต่